ดวงดวงดวงจะรุ่งจะร่วงก็ดวงใครดวงมันไม่ต้อง
กลับเข้าสู่ยกสองของรายการดวงเขาดวงเรา ยกแรกผมบอกพี่น้องไปว่าวันนี้ตลอดทั้งวันครับตั้งแต่เช้ามืดยาวไปถึงสองทุ่มกับอีกสามสิบเก้านาทีฤกษ์ดีตลอดทั้งวันเลยครับฤกษ์ดีในวันนี้มีชื่อฤกษ์ด้วยนะคือฤกษ์ภูมิปาโลหรือจะเรียกว่าภูมิปาโลฤกษ์ก็ได้ฤกษ์นี้ใคร ประกอบพิธีมงคลเป็นต้นว่า ตั้งศาลพระภูมินั่นขุดหลุมลงเสาเอกสร้างบ้านสร้างตึกสร้างอาคารเปิดร้านค้าร้านขายเปิดสำนักงานหรือจะตั้งศาลพระภูมิทำบุญขึ้นบ้านใหม่ปลูกพืชผลทางการเกษตรโกนจุกโกนผมไฟบวชลูกบวชหลานจัดพิธีมั่นพิธีแต่งงานซื้อรถใหม่ออกรถใหม่ ภายในวันนี้และอยู่ในช่วงฤกษ์อย่างที่บอกไปนี่นะครับ กิจการของท่านจะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองต่อไปในอนาคตตำราคาระบุอย่างนั้นครับและยกแรกผมยังบอกพี่น้องเรื่องเสื้อผ้าเครื่องประดับสีสันสวมใส่ในวันนี้แล้วเดินไปนู่นไปนี่ไปทำงานไปตลาดไปบ้านญาติบ้านเพื่อนริติดต่อธุรกิจการค้าการขายเพียงแต่ท่านสวมเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับสีนำโชคซึ่งผมบอกไปแล้วมีสามสีนะครับก็จะทำให้ท่านโชคดีท่านจำได้ไหมเสื้อผ้าสีสันนำโชคเครื่องประดับสวมใส่และนำโชคสีอะไรหรือว่าลืมไปแล้วครับ อ้าวผมทวนให้นะเสื้อผ้าเครื่องประดับที่สวมใส่ในวันนี้จะทำให้ท่านโชคดีมีสามสีด้วยกันครับมีสีม่วงอ่อนมีสีแสดและสีทองสามสีนะสีนำโชคนำความเป็นมงคลหรือนำสิ่งดีๆมาสู่ท่านส่วนสีอับโชคหรือว่าสีพาสวยไม่ควรจะมีอยู่ในตัวท่านเฉพาะวันพุธนะคือสีชมพูสีชมพูเป็นสีอับโชคอับมงคล และผมยังพูดบอกพี่น้องในยกแรกว่าวันนี้ ใครฉลองชุดใหม่หมายถึงท่านมีเสื้อผ้าซื้อมาใหม่หรือใครก็ให้เป็นของขวัญของฝากท่านได้มายังไม่เคยสวมใส่ไปไหนเลยครับได้มาก็ อยู่ในกล่องหรือซื้อมาก็พับเก็บไว้เฉยๆยังไม่ได้หยิบออกมาดูเลยถ้าวันนี้ท่านนึกได้ว่าเออเรามีเสื้อผ้าชุดใหม่ดิซื้อมาสองสามวันแล้วทำไมเราไม่ใส่สักทีถ้าท่านหยิบเสื้อผ้าชุดนั้นมาสวมใส่ในวันนี้ ตำราทำนายว่า จะเป็นเสน่ห์กับตัวท่านเองใครเห็น ก็นึกอยากจะพูดอยากจะทักดีไม่ดีก็นึกรักเราอยากจะได้เราเป็นแฟนเป็นคู่ครองนี่ตำราคาระบุอย่างนี้ครับถ้าท่านมีเสื้อผ้าชุดใหม่ไม่เคยใส่ออกนอกบ้านไปไหนหยิบมาใส่เลยนะครับเด้อเผื่อวันนี้ดีไม่ดีจะทำให้ท่านโชคดีได้เพื่อนใหม่ได้แฟนครับหรือว่ามีแฟนเก่าอยู่แล้วอยากจะมีเพิ่มอีกก็แล้วแต่ท่านนะ <laughs> ครับเป็นเสื้อผ้าสีสันนำโชคถ้าเป็นชุดใหม่นะครับนะแต่มีข้อแม้ว่าเสื้อผ้าชุดใหม่ที่ท่านใส่ฉลองและจะนำโชคมาสู่ท่านอย่างที่ว่า สีสันของเสื้อผ้าชุดใหม่ต้องไม่ตรงกับสีอับโชคนะถ้าตรงกับสีอับโชคแทนที่จะโชคดีกลายเป็นโชคร้ายกลายเป็นซวยเลยครับ สีอับโชควันนี้สีชมพูจำได้ไหมผมบอกไปตั้งแต่ยกแรกสีชมพูครับนั่น ยกแรก ผมพูดไปถึงฤกษ์ในการเดินทางก็บอกพี่น้องไปแล้วนะครับ และผมยังบอกว่า วันพุธวันนี้ ผีออกหากินช่วงเวลาไหนเป็นตำราจากประเทศเขมรเลยนะฤกษ์ที่ผีออกจากหลุมจากโลงจากป่าช้าเร่ร่อนไปนู่นไปนี่หรือใครจุดธูปจุดเทียนเรียกเข้าไปวิญญาณเขาก็ล่องลอยไปอะไรทำนองนั้นนะครับผีออกหากินในวันนี้ภาษาเขมรเขาพูดว่าเวียเลียขโมยโรซีเวียเลียแปลว่าเวลาเวียเลียนะแปลว่าเวลาขโมยแปลว่าผีโรซีแปลว่าหากินพูดรวมกันเวียเลียขโมยโรซีแปลว่าผีเวลาผีออกหากิน เฉพาะวันพุธเขาออกจากหลุมจากโลงตอนบ่ายสาม หากินไปทางไหนไม่รู้รู้ตอนกลับกลับหลุมกลับโลงกลับไปช้าคืนตอนหกโมงเย็นออกตอนบ่ายสามกลับตอนหกโมงเย็นนี่แหละเวเลียขโมยโรซีเฉพาะวันพุธทุกพุธเขาจะออกเวลานี้กลับเวลานี้แหละครับ และยกแรกนี่ผมยังพูดไปถึงท่านที่คลอดลูกในวันนี้ด้วยครับถ้าลูกที่คลอดมาเป็นผู้ชาย ลูกผู้ชายโตขึ้นจะเป็นคนกะล่อนเป็นคนเจ้าชู้ มีโอกาสจะได้เมียหลายคนเขาว่างั้นไอ้หลายคนนี่ไม่รู้กี่คนนะสองคนขึ้นไปแหละไปอาจจะได้สามได้สี่คนหรือเจ็ดคนมีไหมครับ <laughs> ผู้ชายได้เมียถึงเจ็ดคนมีไหมเอ้ผมเคยได้ยินเขาเล่ามานานเลยนะครับ <laughs> วันนี้ยังไม่เล่าเรื่องนี้นะครับเอารู้แต่ว่าวันนี้ใครคลอดลูกได้ลูกผู้ชายลูกผู้ชายโตขึ้นจะเป็นคนกะล่อนเป็นคนเจ้าชู้มีโอกาสได้เมียหลายคนส่วนลูกผู้หญิงที่เกิดในวันพุธวันนี้ตำราโบราณทำนายว่าลูกผู้หญิงโตขึ้นจะเป็นคนขยันรู้จักวางแผนในการใช้ชีวิตในการทำมาหากินรู้จักวางแผนในการครองตนถ้าใครได้ลูกผู้หญิงที่เกิดในวันนี้ไปเป็นคู่ครองหรือว่าไปเป็นเมียนะครับครอบครัวจะอบอุ่นมีความสุขมากเลยตำราเขาว่างั้นครับสรุปทั้งลูกผู้หญิงและลูกผู้ชายที่ถือกำเนิดเกิดในวันพุธวันนี้ ถ้าเขาจะทำงาน หรือประกอบอาชีพหรือหางานทำวันเถอะถ้าเขาจะประกอบอาชีพหรือทำงาน ให้ถูกโฉลกกับชะตาชีวิตของเขาเขาต้องทำงานด้านไหนฟังครับ ลูกผู้หญิงลูกผู้ชายที่เกิดในวันพุธวันนี้ถ้าจะหางานทำมีงานที่ทำแล้วได้ดีมีชื่อเสียงมีความก้าวหน้ามีฐานะมั่นคง นั่นคืองาน เกี่ยวกับ กายภาพบำบัดงานทางด้านกายภาพบำบัดครับนี่คืออาชีพที่ถูกโฉลกฉะนั้น ต้องให้ลูกของท่าน ทั้งลูกผู้หญิงลูกผู้ชายไปฝึกไปอบรมไปเรียนมาจนช่างช่ำชองแล้วมา เปิด บริการเกี่ยวกับแนะนำด้านการออกกำลังกายด้านกายภาพบำบัดครับนั่น ด้านกายภาพบำบัดจะถูกโฉลกกับลูกผู้หญิงลูกผู้ชายมีโอกาสได้ดีมีชื่อเสียงมีความเป็นอยู่ไม่เดือดร้อนนี่ต้องเป็นงานทางด้านกายภาพบำบัดนี่อาชีพที่หนึ่งนะชอบไหมถ้าลูกของท่านไม่ชอบมีอีกอาชีพหนึ่งครับ อาชีพที่สอง ต้องเป็นหมอครับอ้าวอันนี้ต้องไปเรียนต้องไปอบรมนักเลยนะครับไม่รู้เรียนกี่ปีผมก็ไม่เคยได้ไปเรียนทางนี้นะครับนั่นต้องเป็นหมอหรือเป็นนายแพทย์ครับนั่นผู้หญิงก็พยาบาลอะไรทำนองนี้นะครับ ต้องเป็นหมอหรือเป็นแพทย์เป็นนายแพทย์สองอาชีพนี้นะครับหนึ่งอาชีพทางด้านกายภาพบำบัดสอง เป็นหมอ ถ้าลูกท่านเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอาชีพใดอาชีพหนึ่งที่ผมบอกไปนี่นะครับเขาจะมีชื่อเสียงมีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ทั้งการงานการเงินและก็ชื่อเสียง พี่น้องกำลังอยู่กับรายการดวงเขาดวงเรารายการที่นำข้อคิดความเชื่อจากคนโบราณตำราโบราณมาพูดมาบอกพี่น้องเพื่อบางทีจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเบิง พี่น้องอยากรู้ว่า ความเชื่อของคนโบราณอันไหนที่เป็นประโยชน์กับท่าน ติดตามรับฟังได้ทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม อารมณ์ดีบุรีรัมย์ เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์รายการนี้ออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสและวันศุกร์หยุดเฉพาะวันเสาร์กับวันอาทิตย์สองวันครับสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม อารมณ์ดีบุรีรัมย์อยู่ ตรงสามแยกหน้าวัดอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ระบบไฟฟ้าในบ้านในโรงงานขัดข้อง โทรเรียกฮั้วฮะการไฟฟ้า ฮั่วฮะการไฟฟ้ามีช่างชำนาญการ พร้อมบริการแก้ไขติดตั้ง และวางระบบไฟฟ้าตามอาคารบ้านเรือน สำนักงาน รวมไปถึงโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ทุกรูปแบบ และรับประกอบเครื่องควบคุมระบบจ่ายน้ำทางการเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ฮั่วฮะการไฟฟ้ายังเป็นตัวแทนจำหน่าย สายไฟฟ้าคุณภาพบางกอกเคเบิล ตัวแทนจำหน่ายพัดลมใช้ดีใช้ทนของฮาตาริ รวมถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดฮั่วฮะการไฟฟ้าตั้งอยู่ที่ถนนสุนทรเทพ อำเภอเมืองบุรีรัมย์ โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า สาม เปิดบริการทุกวัน
เอาละครับทีนี้ผมจะพูดถึงท่านที่เกิดในแต่ละราศีหรือว่าเกิดในแต่ละเดือนเป็นต้นว่าเกิดเดือนมกรากุมภามีนาเมษาไล่เรียงไปจนครบสิบสองเดือนสิบสองราศีเลยนะครับซึ่งผมจะพูดย่อๆครับไม่ได้พูดมามากครับถ้าตามตำราจริงๆนะครับเฉพาะราศีมังกรในโอโกมีเนื้อหาคำทำนายยาวพอสมควรแต่นี่ผมตัดย่อๆมา เอาเฉพาะที่สำคัญสำคัญเนาะครับเนาะอ้าวเริ่มจากท่านที่เกิดราศีมังกรหรือเดือนมกราคมใครเกิดเดือนมกราฟังนะครับตำราโบราณจาก อีสานตำราโบราณจากอีสานจังหวัดบุรีรัมย์ ทำนายอย่างนี้นะครับคนเกิดเดือนมกราหรือราศีมังกร ญาติพี่น้องของท่านที่โชคดี ญาติญาติของท่านไม่รู้ว่าเป็นใครนะจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นญาติท่านแล้วเขาโชคดี อาจจะโชคดีเรื่องการค้าขายขายได้กำไรมากหรือโชคดีเรื่องการเสี่ยงโชคถูกหวยรวยลอตเตอรี่อะไรทำนองนั้นนะครับ เขาจะนำสิ่งของบางอย่าง มาให้ท่านเรียกว่ามาฝากท่านว่างั้นเถอะคงจะรวยมากเอามีญาติกี่คนเอาจัดของไปให้คนนั่นจัดไปให้คนนี้นะครับนั่นแสดงให้รู้ว่าเขาโชคดีและไม่ยืไม่ลืมญาติพี่น้องนี่ จำตำราจึงทำนายว่าญาติพี่น้องของท่านที่โชคดีจะนำสิ่งของมาฝากนำสิ่งของมาให้ แต่ดวงชะตาของท่านที่เกิดเดือนมกราช่วงนี้ มีโอกาสจะเจ็บจะป่วยอ้าว เหตุเพราะกินอาหารที่ไม่สะอาดโอ้โหกินอะไรโนอาหารตกดินแล้วก็ยังยิบมากินมาเคี่ยวกลืนอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้หรืออาหารที่ทำแล้ววางไว้แมงวันมาตอมอะไรทำนองนั้นแต่ไม่ดูเลยนะครับนั่นแมงวันมันก็กินอิ่ม <laughs> นั่น เราก็ไปกินไอ้ไอ้ที่แมงวันมาตอมนะครับนั่นจึง เป็นเหตุให้ท่านเจ็บป่วยแน่เพราะท่านกินอาหารที่ไม่สะอาดหรือสุขภาพท่านไม่ดีมีโอกาสเดินเดินอยู่จะเวียนหัวจะเป็นลมจิตตกกระไดบ้านอะไรทำนองนี้ขี่มอเตอร์ไซค์กันน้ำมืดจะล้มตะคุบครับ ฉะนั้นท่านที่เกิดราศีมังกรหรือเดือนมกรา รู้จากตำราโบราณหรือถ้าท่านเชื่อโบราณมีอาการเจ็บป่วยอย่างที่ว่าควรจะไปหาหมอไปโรงพยาบาลหรือจะไปสถานีอนามัยหรือจะไปคลินิกที่ไหนก็ได้ให้หมอก็ตรวจสุขภาพหมอก็จะได้จ่ายยงจ่ายยามาให้ท่านกินอาการท่านจะหายอย่าคิดว่าหายเองเนอะอย่าไปคิดอย่างนี้นะ ส่วนท่านที่เกิดราศีกุมหรือเดือนกุมภาพันธ์ ญาติผู้ใหญ่ของท่าน ที่มีอำนาจ คำว่ามีอำนาจคืออาจจะอายุมากแล้ว มีคนยกย่องไปไหนมาไหนมีคนยกมือไหว้สวัสดีครับคุณตาสวัสดีครับคุณลุงครับญาติของท่านคนนี้อาจจะเป็นมัคคทายกหรืออาจจะเป็น ผู้นำชุมชนหรือเป็นผู้ใหญ่บ้านผมแค่ผมยกตัวอย่างนะครับในตำราเพียงแต่บอกว่าญาติผู้ใหญ่ของท่านที่มีอำนาจมีคนยกย่องนับถือ เขาจะ มองเห็นท่านในทางไม่ดีอ้าว นี่ท่านก็เป็นญาติคนหนึ่งแต่เขามองท่านว่าท่านเกเรท่านไม่ดีอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับหรือท่านทำอะไรแล้วไม่ถูกหูถูกตาเขาเขาจะมองท่านในทางไม่ดีแต่เขาไม่พูดไม่ทักท่านเพียงแต่เขาเมินเมินกับท่านเวลาเจอท่านให้รู้ไว้เลยว่า เราคงมีอะไรบางอย่างที่เขาไม่ชอบอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ถ้าท่านเห็นลักษณะอย่างนี้ของญาติเมื่อมองท่านบ่อยๆแล้วก็ไม่ทักไม่ทายไม่ยิ้มอะไรท่านควรจะปรับตัวใหม่รู้จักทักรู้จักยกมือไหว้อ่อนน้อมถ่อมตน ญาติผู้ใหญ่ที่มีอำนาจนั่นก็จะทักท่านพูดดีกับท่านและเวลาท่านเดือดร้อนท่านก็ไปปรึกษาขอคำแนะนำให้เขาช่วยเหลือได้มันดีตรงนี้แหละครับมีญาติผู้ใหญ่ที่มีอำนาจมีอิทธิพลนั่น คำทำนายทำนายต่อไปอีกว่าคนที่เกิดเดือนกุมภาหรือราศีกุม การที่ญาติผู้ใหญ่ไม่มองท่านในทางที่ดีมันก็มีผลกระทบถึงงานของท่าน บางทีท่านเดือดร้อนเรื่องงานตกงานจะไปขอร้องให้เขาช่วยเขาก็ไม่ช่วยนี่ การเงินของท่านด้วยนะครับเมื่อท่าน ตกงาน หรืองานไม่ราบรื่นเงินค่าแรงที่ทำงานก็ไม่ได้หรือได้เป็นส่วนน้อยไม่พอใช้ ส่วนท่านที่เกิดราศีมีนหรือเดือนมีนาคมท่านและบริวารจะถูกศัตรูกลั่นแกล้งครับ คนที่จะช่วยแก้ปัญหาให้ท่านได้คือผู้หญิงอ้าวมีศัตรูกลั่นแกล้งผู้ชายช่วยไม่ได้ต้องผู้หญิงครับแต่ผู้หญิงที่จะช่วยท่านในตำราไม่ได้บอกละเอียดว่าเป็นผู้หญิง ลักษณะยังไงเออเป็นคนพูดเก่งหรือเป็นแม่บ้านที่ ใครๆเห็นก็เกรงใจอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตำราเพียงแต่บอกว่าคนที่จะช่วยแก้ปัญหาให้ท่านได้คือผู้หญิงครับจากนั้นท่านจะได้ลาภลอยถ้าท่านไปพึ่งไปปรึกษาผู้หญิงครับซึ่งตำราไม่บอกว่าผู้หญิงคนไหนฉะนั้นท่านที่เกิดเดือนมีนาท่านเคยเคารพท่านเคยนับถือเคยยกย่องไว้วางใจผู้หญิงคนไหนที่มีอายุแล้วก็น่าเลื่อมใสนั่นแหละครับท่านไปปรึกษาคนคนนั่นเลยครับเขาอาจจะบอกอะไรท่านจนท่านโชคดีเพราะตำราบอกว่าท่านจะได้ลาภลอยเขาอาจจะฝันดีแล้วท่านไปหาเขาเขาก็เลยบอกว่าเมื่อคืนฝันอย่างนี้ตีตัวเลขอย่างนี้นี่ท่านจะโชคดี ส่วนท่านที่เกิดราศีเมษเดือนเมษายน ท่านจะได้อ่าท่านจะใช้จ่ายเงินมากนั่นท่านจะได้ลาภเพราะท่านฝันดีหรือมีผู้ทรงศีลมาบอกทางเสี่ยงโชคให้กับท่านจนท่านได้รับโชคร่ำรวย ส่วนท่านที่เกิดเดือนพฤษภาคมหรือราศีพฤษภตำราว่าจะมีเหตุสองทางที่ทำให้ท่านเดือดร้อนทางที่หนึ่งเหตุจากญาติพี่น้องทางที่สองเหตุจากคนที่ไม่อยากให้เราได้ดิบได้ดีนี่สองทางสองเหตุ ส่วนท่านที่เกิดราศีมิถุนเดือนมิถุนายนท่านโชคดี จะ มีบ้านจะได้บ้านเป็นของตัวเองเรียกว่าจะมีบ้าน ทุกวันนี้ท่านอาจจะอาศัยอยู่กับคนนั่นคนนี้ครับซึ่งมันไม่ใช่บ้านของเราเราจะทำอะไรมันรู้สึกว่าอึดอัดว่างั้นเถอะจะปัดจะกวาดจะจัดอย่างงู้นอย่างนี้โอ้ทำไม่ได้เพราะ เราอาศัยเขาอยู่ครับ แต่เมื่อท่านมีบ้านเป็นของตัวเองที่นี่แหละสบายเลยนะครับฟังอีกทีหนึ่งท่านที่เกิดราศีมิถุนท่านโชคดีจะมีบ้านเป็นของตัวเองถ้าท่านเดือดร้อน ไปขอความช่วยเหลือจากใครก็มีคนยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือท่านส่วนท่านที่เกิดเดือนกรกฎาคมหรือราศีกรกฎ ท่านจะได้เพื่อนใหม่ ที่มีใจตรงกันคิดอะไรก็เหมือนกันอยากจะได้อะไรคือมันมีนิสัยเหมือนกันหลายๆอย่างชอบกินอาอาหารแบบง่ายๆน้ำพริกปลาทูก็เหมือนกันอ่าน้ำพริกกะปิก็ชอบลักษณะรสชาติเหมือนกันนี่แหละท่านจะได้เพื่อนใหม่ที่ใจตรงกันแล้วท่านยังจะได้ข่าวดีหรือได้เอกสารสำคัญที่ท่านอยากได้ปรารถนามานานแล้วท่านจะได้คราวนี้นะครับเอกสารที่สำคัญซึ่งได้มาแล้วจะเป็นประโยชน์กับท่านมากเลยครับ ส่วนท่านที่เกิดราศีสิงห์เดือนสิงหาคม ศัตรู คู่อริของท่าน ที่เคยระรานท่านมันก็พยายามที่จะมากวนใจมาระรานท่านอยู่ตลอดครับนั่น ไอ้ศัตรูคนนั้นแหละนับจากวันนี้ไปมันจะมีอันเป็นไปเออ เหมือนกรรมตามสนองมันมันคอยกลั่นแกล้งเราอิจฉาเราอะไรให้เราเดือดร้อนให้เราไม่ได้ดีที่นี่แหละกรรมตามสนองมันอาจจะเป็นอย่างงุ่นอย่างเงี้ยอาจจะประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มหัวโขกพื้นตาเหลือกอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่น ส่วนท่านที่กำลังมีรักหมายถึงท่านที่เกิดราศีสิงห์นะถ้าท่านแอบรักใครอยู่ อย่าเพิ่งเปิดเผยตัวเองให้คนอื่นรู้ไม่ใช่แอบรักลูกสาวกำนันเห็นเพื่อนก็บอกเพื่อนเฮ้ยตอนนี้ฉันไปจีบลูกสาวกำนันเลยเนอะนั่นเขาตกลงยินดีจะเป็นแฟนฉันอย่าเพิ่งไปบอกเขา ท่านจะไปจีบใครยังไงให้อยู่ในใจท่านไม่ต้องไปโพลธนาบอกคนนั้นคนนี้จำไว้ครับ ส่วนท่านที่เกิดราศีกันหรือเดือนกันยายน ในตำราระบุว่า มีคนเข้าใจผิด คือเข้าใจท่านผิดไม่ทราบว่าเข้าใจแบบไหนนะครับนั่น มีคนเข้าใจท่านผิด คิดว่าท่านนี่กลั่นแกล้งใส่ร้ายเขาโอ้เขาคงจะเดือดร้อนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนั่นแล้วเขาก็คิดว่า ไอ้ที่เขาเป็นอย่างนี้ทุกวันนี้ที่เดือดร้อนที่ถูกนักลงรังแกเนี่ยครับเพราะไอ้หมอนี่แหละเออเนี่ยเขาเขามีคนเข้าใจผิดคิดว่าท่านกลั่นแกล้งเขาคิดว่าท่านที่เกิดราศีกันนี่อ่าเป็นตัวร้ายเป็นตัวที่ทำให้เขายุ่งยากเดือดร้อนครับนั่น ในตำราทำนายว่าเร็วๆนี้ เขาคนนั่นนะครับ จะมาประจันหน้ากับท่านเอา มาเจอเจอกันดิ มายืนมองหน้ากันตาต่อตาอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้ดีไม่ดีก็จะมีปากเสียง วุ่นวายชกกันระเนระนาดวะนั่น ฉะนั้นรู้จากตำราอย่างนี้นะครับอย่าให้มีเรื่องมีราวเนอะความเดือดร้อนจะไปถึงครอบครัวท่านครับท่านที่เกิดเดือนกันยานะมาทางท่านที่เกิดเดือนตุลาคมหรือราศีตุล ถ้าบ้านของท่านที่ท่านอยู่อาศัยทุกวันนี้ มีปลวกขึ้นบ้าน ปลวกเคยเห็นไหมครับไอ้ตัวปลวกนะครับที่มันขึ้นบ้านใครแล้วมันจะทำทำทางเหมือนอุโมงค์เอาดินมาก่อตัวเป็นเป็นอะไรเป็นยาวๆไปเป็นช่องการเดินทางของมันไม่เห็นตัวมันนะครับ ถ้าบ้านของท่าน มีปลวกขึ้น ครับจะขึ้นมากขึ้นน้อยไม่รู้แหละแต่ถ้าท่านเห็น แสดงว่ามีคำทำนายจากตำราโบราณเขาบอกว่าบ้านใครมีปลวกขึ้น ดวงของเจ้าของบ้านนั่นแหละหรือคนในบ้านนั่นน่ะ จะมีเรื่องเดือดร้อนครับคือดวงไม่ดีนั่นเองถ้าปลวกขึ้นบ้านครับนั่น ช่วงนี้อย่าให้ใครเข้ามาในบ้านท่านเด็ดขาดซึ่งถ้าเป็นคนที่ท่านไม่รู้จักหรือท่านไม่ได้เชื่อเชิญอะไรนี่เขาเห็นประตูรั้วบ้านท่านเปิดเกลื่อนดิวดิวมาจากขึ้นบันไดมาบนบ้านท่านอย่าให้เขามาไล่ลงอย่าให้เขามายืนรอหน้าบ้านเลยไม่รู้จักเขา ปิดประตูรั้วบ้านเลยนะครับ ดวงของท่านช่วงนี้ คนที่ท่านไม่เคยเห็นและมาขึ้นบ้านท่านครับอาจจะเกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้นก็ได้นะ ตำราทำนายต่อไปอีกว่าท่านที่เกิดราศีตุลหรือเดือนตุลาคม คนที่ท่านไม่อยากให้ขึ้นบ้านเขา ไม่ว่าจะเป็นใครแม้กระทั่งช่างประปา ซึ่งท่านเคยโทรไปบอกว่าป้าปาบ้านผมอ่าท่อมันแตกมาดูให้หน่อยพอช่างประปามาปั๊บท่าน บอกเขาเลยวันนี้อย่าเพิ่งมาซ่อมเลยนะครับเพราะวันนี้นะครับวันพุธวันนี้ใครขึ้นบ้านท่านแทนที่ จะอ่าอะไรล่ะ อ่าแทนที่มันจะดีนะครับกลับจะไม่ดีอาจจะมีปากเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่ครับฉะนั้นตำราจึงระบุว่าแม้แต่ช่างประปาแม้แต่ช่างที่ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราบอกว่าไฟบ้านผมมันดับบ่อยมาดูให้หน่อยถ้าเข้ามาวันนี้ ท่านบอกครับเลยวันนี้อย่าเพิ่งมาดูเลยพี่ครับผมมีธุระจำเป็นจริงๆเลยปิดประตูรั้วบ้านนะครับยกมือไหว้ผมไปก่อนครับผมมีจำเป็นมากพี่คอยมาวันหลังเลยเอาอย่างนั้นนะครับเพราะตำราเขาบอกว่า ถ้าท่านให้ช่างประปาหรือไฟฟ้าหรือช่างซ่อมอะไรก็แล้วแต่มาซ่อมอุปกรณ์ที่มันเสียในบ้านท่าน จะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นเขาว่าอย่างนั้นครับ มาถึงท่านที่เกิดราศีพิจิกเบิ่งครับหรือท่านที่เกิดเดือนพฤศจิกายน ท่านที่เกิดราศีพิจิกหรือเดือนพฤศจิกายน วันนี้ ถ้าท่านรู้ตัวเองว่าหงุดหงิด ไม่สบายใจ หรือรู้ตัวเองเอ๊ะวันนี้เราใจร้อนไปหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับหรือทำอะไรเอาแต่ใจตัวเอง ถ้าท่านรู้ตัวอย่างนั้น วันนี้ ห้ามท่านไปติดต่อไปเจรจาต่อรองอ่าเรื่องหน้าที่การงานอะไรใครๆห้ามไปติดต่อเลยนะครับ ถ้ารู้ตัวเองว่าเดือดร้อนอ่ะว่าใจร้อนหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดี จริงๆแล้วไม่น่าออกจากบ้านด้วยซ้ำไป อยู่กับบ้านให้ใจเย็นๆนอนดูโทรทัศน์ไปเรื่อยๆนะครับให้พ้นวันนี้ไปก่อนค่อยออกไปพบคนนั้นคนนี้นะครับถ้าท่านฝืนครับ ยังออกไป นอกบ้านไปคุยไปเจอไปเจอไปใครต่อใครอะไรก็แล้วแต่นะครับตำราทำนายว่า จะ ท่านจะมีปากเสียงกับใครคนใดคนหนึ่งที่ท่านนึกไม่ถึงเขาว่างั้นนี่คือคำทำนายกับท่านที่เกิดราศีพิจิกหรือเดือนพฤศจิกายน มาทางท่านที่เกิดราศีธนูหรือเดือนธันวาคม ตำราทำนายว่า ท่านจะได้เพื่อนเป็นคนใจใหญ่ใจนักเลง ส่วนท่านที่มีแฟนมีคนรัก แต่รักไม่ราบรื่น จากนี้ไปทุกอย่างจะราบรื่นเกินร้อย ถ้ามีแฟนแล้วมักจะมีปากเสียงกัน ตำราทำนายว่านับจากวันนี้ไปจะไม่มีปากเสียงกันแล้วจะมีแต่ความสุขมีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสต่อกัน หมดเวลาครับรายการดวงเขาดวงเราวันนี้พรุ่งนี้รับฟังใหม่เหมือนเดิมเวลาเดิมและสถานีเดิมขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟัง
จะรุ่งจะร่วงก็ดวงใครดวงมัน
วันนี้ลาพี่น้องไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้เด้อ
สั่งจองไม่ต้องแย่งกันบริการจากสวรรค์ให้ท่านเกิดมาพร้อมดวง
สวัสดีจ้า